ปรากฏว่ามีผู้เห็นดวงจันทร์
อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์ ด้วยนะไว้คนเด็กๆเนี่ยตอนนู้น น่า
ในมัสยิดที่อยู่ในด้านข้างครับคือมัสยิด
นี่ก็ คนที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็เขาก็กลับมาละหมาดกันที่บ้านนะครับ นี่ไปมาที่มัสยิด เดี๋ยวในมัสยิดอาจจะพูดดังๆไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราพูดเบาๆครับ เดี๋ยวผมก็ถึงมัสยิดกันแล้วนะครับมาดูนี่
เลยเนาะจะต้องพิจารณาสิ่งอย่างไรสมาธิ เนาะความเหมาะสมในพื้นที่ตรงนี้
วันนี้เราอยู่ที่มัสยิดนะครับ
อัลลอฮ
ละหมาดฮารีรายอครับ
์ อักบัรอัลลอฮฺอักบัร ออกไปนอกได้ เราคิดแล้วว่าในเรื่องที่อะไรจะเกิดขึ้นตรงนั้น บอกถูกซึ่งบอกถูกเลยบอกเลยว่าสุด ที่นี้เราอยู่ตรงนั้นที่เลยที่ไทย
มาได้สลับ ครับ
ช่องเจ็ด
ได้สดได้สด มันดึกเลยนะไว้คนเด็กๆเนี่ยตอนนู้นเนาะ แล้วก็ มากันครับ ก็ละหมาดเสร็จแล้วนะครับไปบนรับรองเดี๋ยวเราก็จะไปเยี่ยมญาติ นะครับ นี่ ตอนนี้คนอยู่ต่างจังหวัดเราก็กลับมาละหมาดกันที่บ้านหมดเลย เบียร์ย่า เบียร์ย่ามา น่า ที่เลย ไป วันนี้เราก็จะ เป็นวันที่เราได้กิน ข้าวเช้าวันแรกในรอบ1 เดือนเพราะว่าไม่ได้กินมา1 เดือนแล้ว29 วันครับก็ละหมาดเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราก็ภารกิจต่อไปเราก็จะไป กูโบสนะครับซึ่ง ตามหลักแล้วก็จะไปเยี่ยมญาติที่มีชีวิตอยู่แล้วก็ เสียชีวิตที่ศาล นะครับ แต่ก่อนจะไปกินไปนู่นไปนี่ครับเราต้องกินข้าวก่อนครับนี่ครับมุนซิดมุนซิดมุนซิด ยิ้มมันยิ้มยิ้มมันยิ้มมันยิ้มมันเลย นี่ยิ้มมันเลยยิ้มมันยิ้มมัน
ยิ้มแย้ม
เห็นไหมครับเดี๋ยวเราก็จะไป เยี่ยมไปเยี่ยมญาตินะครับ ไปกูโบก่อน เราจะไปกูโบสก่อนนะครับ เดี๋ยวแล้วก็จะไปเยี่ยมญาติกัน Let's go ตอนนี้เราก็มาถึงกูโบสแล้วนะครับเดี๋ยวไปกูโบสผมอาจจะถ่ายด้านนี้อาจจะถ่ายเล่นๆเรียวๆนะครับคลิปนี้ทุกคนก็จะมาเยี่ยมกูโบสกันนะครับก็ยังพี่น้องที่ไปเยี่ยมพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว
ออกมาลาว
โอ้เนาะ ตอนนี้เราก็เสร็จการกูโบสแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเยี่ยมญาติที่เป็นญาติพี่น้อง ที่อยู่ที่บ้านนะครับซึ่ง อีกหลายคนครับวันนี้เดินทางยาวไปแล้วก็เราจะไปถ่ายรูปที่ไหนกันผมก็ไม่รู้ครับ เราไม่มีแพลนเราไม่มีการวางแผนไปอย่างเดียวครับสู้ๆครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านญาติแล้วนะครับ มาเร็วเร็วเร็วเลยน้องยิ้มได้เลย ได้รูปเลยได้รูปเลยน้องยิ้มได้ เอาก็มาเลยไปมึงไปมึงมัน ฮะ เอาดิ นี่นี่
ยิ้มแล้วมันก็ยิ้มเบอร์
เอาหนึ่งสองสามเอ้ โอเคครับตอนนี้เราก็ ว้ามาอยู่ที่ปั๊มหาดใหญ่นะครับวันนี้เราก็จะไปหาที่ถ่ายรูปกันนะครับ เมื่อกี้ไปเยี่ยมญาติเสร็จแล้วครับวุ่นวายนิดนึง นะครับ เราก็จะไปซื้อน้ำครับ
มาที่อเมซอนที่เจนะ
ไม่รู้ครับ
อเมซอนคาราคิจา
หาดใหญ่
หาดใหญ่ นะครับสถานีต่อไปเราจะไปไหน ไปไหนครับบางปี
ไปมัสยิด
ไปมัสยิดที่อยู่ในด้านข้างครับคือมัสยิด
เย้ เป้าหมายของเราคือไปถ่ายรูป
ใช่ครับเป้าหมายของเราคือไปหาสาว
ไปถ่ายรูปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปนี่ครับ กินเมนูอะไรครับ
ฮะ
กินเมนูอะไรครับ
Cappuccino Americano H A X A common in the front and bottom แมว อาบาเชง
ก็คือชาเย็น
เอ็นโกโล
เอ็นโกโลเอ็นโกโล
อาจารย์และอาจารย์หา
ครับตอนนี้เราก็ได้น้ำแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่ มัสยิดกลางครับ ซึ่งก็น่าจะคนเยอะครับวันนี้เป็นวันฮารีรายอทั่วนี่ครับตอนนี้เราก็มาถึง มัสยิดกลางแล้วนะครับเราก็กำลังถ่ายรูปอยู่ครับ
ไปดิ
นี่นะครับเรามาถ่ายรูป ที่
ตายเด้อ
มัสยิดกลางนะครับ
จนปิ้นไม่ได้เลย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมครับเสริมมัธยาเรียยอยินฟิตรีทุกคนครับ ก็ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมทำได้เรื่อยๆครับเดือนหนึ่งอาจจะสักคลิปหนึ่งครับบ๊ายบาย ทุกคนครับบ๊ายบาย